สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับเจ้อุ๊พาเฮ็งช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะค่ะ คนกำลังดำไฮ่ดำนากันเต็มเนาะค่ะ พอดีมื้อนี้เจ้อุ๊สิมาตามแนวทางของน้องนัทสัมผัสผีเนาะค่ะ งวดที่แล้ว ว่าแม่นบ่กะคือแม่นเนาะค่ะ เป็นโตน่ะคือบ่แตกค่ะ แต่ว่าฝันว่าได้จัดวันเกิด ฝันแม่นมากค่ะ ฝันว่าจัดงานวันเกิดให้ยายเฒ่าว่าซั่นค่ะ อยู่เทิงเฮือนหลังเก่าลาวว่าซั่นค่ะ เนาะ แต่ว่าเจ้อุ๊ก็ได้เว้าอยู่ว่า อุ้ย บ่มันสิเป็น 0 บ่น้องนัท มันสิบ่เป็น 04 บ่ บ่ เอาอายุลาวล่ะว่าซั่นน้องนัทว่า บาดนี้ วังสวยๆ น้องนัทแล่นไปหาค่ะ ตะโกนฟะข้ามห้วยไปว่า มาเด้อยาย มาเด้อยาย น้องนัทฝันแล้วบาดนี้ ฝันได้เป็นโตว่าซั่น เจ้อุ๊ก็เลยมานี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งดูว่าเพิ่นไปไสอยู่ไสเนาะค่ะ แดดอยู่ค่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็บ่แดดแฮงปานใด บ่ท่อมื้อวานเนาะ มื้อวานแดดโพดแดดเหลือ แดดคักแดดแน่ค่ะ ตกกลางคืนมาฝนตกปานแบบตกคักตกแน่แหมค่ะ น้ำในนาเต็มไปหมดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นดำนาฮอกก็แล้ว กำลังดำนา เห็นแต่ใบกล้าพอลิบๆ นี่แหละค่ะ เพราะว่าฝนตกแฮงคักเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เอาไปฟังน้องนัทดูว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด คือแล่นไปเอิ้นเจ้อุ๊ เจ้อุ๊ก็บ่ได้ยินทีแรก นี่ค่ะ โอ้ เพิ่นกำลังพักกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ กำลังพักกินข้าวเที่ยง อ๋อ เอา บัดนี้เฮาเข้าไปฟังน้องนัทเพิ่นสิว่าฝันว่าจั่งใดเนาะ งวดที่แล้วนี่หลุดค่ะ สำหรับงวดนี้สิเป็นจั่งใดก็มาคอยติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะ ไปค่ะ
ไป สวัสดีครับคุณยายครับ สวัสดีน้องนัท
เล่น
ไปนำเอิ้นยายอูฮอดวัดพุ่นว่าติบอกว่า
บ่แม่น อยู่ฝั่งห้วย แค่ไปย่าง
โอ้ โอ้ ย่างไปฝั่งห้วยไปฮ้องเอิ้นอยู่หั่น
แล้วบ่ได้เอิ้น ปู่ถามแล้วก็บอกว่า ปู่บอกว่าได้เลขไป แล้วก็เลยบอกว่าได้โลก
ปู่ถามตอนที่ย่างไปเล่นฝั่งห้วยพุ่นบ่ โอ้ ปู่ก็มาเล่นฝั่งห้วยคือกัน
ไปนำ โอ้ ไปนำเบิ่งงูก็เลยบ่เห็น
ไปนำเบิ่งงู
งูหยัง
เอ้า
บ่ฮู้จัก แต่เห็นแต่หัวขึ้นไปพุ่นเลย
หัว เห็นแต่หัวมันขึ้นไปพุ่น ตัวใหญ่บ่
ใหญ่จ้ะ
โอ้ ก็เลยไปนำเบิ่งมัน
จ้ะ
โอ้ ม อุ๊ย อ้าว อันนี้คือ อันนั้น
ได้ส่ำนั้น
อ้าว โอ้ แต่ว่าระวังเด้อน้องนัท เพราะว่ามันมีป่ามีหยัง
หางู
งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็ แถวนี้เป็นที่เลื่องชื่อลือชาอยู่เดะ ในเรื่องของงูหลาย
แต่งูสิงเขาจะมาตุ่ม
ฮะ โอ้ ถ้าได้งูสิงมาก็อย่าง
เออ
นะครับ
มันเล่นน้ำอยู่นี่หั่น
งูสิงน่ะ
วันนี้น้องนัดกับน้องปักย่างขวมหาบ่ไอ้
ครับ
แม่ ว่าจ้า
ผู้อ้ายก็ได้ย่างลัดสิไปยิงเอายางเปียกไปคู่นี่ย่างปานนี้งูมันเห็นคนก็แล่นเขาก็ไผ
งูสิงมันมาเล่นน้ำ
งูสิงมาเล่นน้ำนี่
อา โอ้ คันได้นี่เอิ้นนำแหน่เด้อ
ไปว่าไปอ้อมเขาบ่ไปอ้อมนะคน
<laughs> งูสิง ต้มงูสิง
ตัวไล่ว่าบ่ไปบ่กินบ่ไป
ครับโอ้ แต่ว่าผมก็บ่กินโดนแล้วล่ะ เคยกินแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
มันมาแล้วปักไป
ครับ เคยกินฮอดงูเหลือม
แล้วก็เคยกินเทื่อเดียว
ยายเฒ่าปิ้งสู่กิน แต่กี้ยายทวดปิ้งงูเหลือมเลี้ยงหลาน ก็แนวเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็บ่รู้จักว่าเป็นเนื้ออิหยัง ก็เพิ่นหาให้กินก็กิ
กินรถนี่
น
อืมไม่รู้
นะครับเอ้า บัดนี้มื้อวานนี้เรามีนัดกันเนาะ นัดกันไว้มื้อนี้ เพราะว่าบอกน้องนัทว่าตอนแลงว่าสิแต่งขันห้า น้ำแดง ได้เฮ็ดบ่มื้อวาน
ที่เฮ็ดจ้ะ
น้ำแดงนำบ่
น้ำแดง
ทาโร่นำบ่ ปลาเส้นนำบ่
บ่จ้ะ
<laughs> รอบที่แล้วคือมีปลาเส้นนำ บ่แม่นเป็นนำปลาเส้นนี่บ่เลขก็เลยถูก งวด 60
บ่แม่นงวดอันสามตัวจ้ะ
โอ้ งวด 3 ตัวบ่ที่เอาปลาเส้น
จ้ะ
อ๋อ งวด 60 หั่นเฉพาะน้ำแดง
จ้ะ
อ้าว รอบนี้เอาเฉพาะน้ำแดงคือเก่า จั่งค่อยสิหมานคือเก่า
จ้ะ จ้ะ
น้องนัทไปขอยายเองเลยบ่
จ้ะ
บ่ อ๋อ
เอาตัวที่ฟังนั่นก็ขึ้นไปขอปั๊บบ่
ครับ
ยายไต่เทียนให้นัดแต่สันไต่เทียนให้ไต่ว่างเลย
ครับ
ไต่เทียนแล้วนัดสิจุดธูปเองบ่
ครับ
จุดปั๊บยกขึ้นมาเทียนดับ
อืม
มืดเอาดินี่ขึ้นไปทั้งนี้โอ้ยยายเอ้ยมาพะน้องนัดมาหามาขอเลขเอาตัวถึกๆเด้อเอาตัวมันสุดท้ายได้ว่าจั่งซี้เอาสองตัวได้บอกว่าผู้ยายบอก
อือฮึ อืม
อันผู้ใดเพิ่นก็อยากได้นำได้ว่าซี้น้องนัดว่า ยายจุดธูปให้นัดได้โอ้นัดจุดเทียนให้ได้จุดพอดีจุดแล้วยายนี่ออกหนีอยู่สันบอกอ่ะจุดแล้วก็ได้หันหน้าหนีบ่หันหน้าเอานี่ยายเทียนเจ้า
ครับ
<laughs> คนหัวกันรู้ว่าคนหัวด้วยวันนี้เอาเป็นหยังแล้วได้เคาะเทียนน่ะนะได้เคาะสามเทียนเพราะว่าปลูกยายไล่ยายสิเคยเอาเคาะเอา
<laughs> ครับ
ยายทั้งเงี้ยแล้วสิเอิ้นเฮาสิเราก็ไม่เคาะ
ครับ
ก็ได้ยายบ่ได้เคาะ3 บาทก็ได้บ่ปาก
อืม
ได้ไต่ไหมมันก็ได้เว้าของมันนะวะ
ครับ เว้าเอาเองเลย
เราเองทองน้ำมึงนะทองน้ำโม่สั่น
ครับ ครับ
ทองน้ำโม่ยายก็ได้หันนี่มันไปอยู่น่ะมันว่าของมันเองว่าจังไดมันจังไดผู้นี่
อืม ครับ บัดนี้น้องนัทบอกคุณยายทวดว่าจั่งใดแหน่
บอกว่ายายเอ้ย FC ก็อยากได้นำไผก็อยากได้นำยายบอกให้มันถึกแน่เอาสองตัวท้ายเด้อแบบนี้จ้ะ
อ๋อ ตามที่ตกลงกันเลย
จ้ะ
ยายก็ลุกหนีจากเนาะ
ครับ จุดธูป500ดอกคือเก่า <laughs> อ้าว บัดนี้ตกกลางคืนมาเป็นจั่งใดบัดนี้คุณยายมา
ตอนประมาณตอนฝนตกที่ฟ้าร้องฮึมเลยนัดฝันเลยจ้ะ
ครับ ฝันว่า
ฝันว่า นัดไปเคาะประตูของยายเฒ่านัดฝันว่ายายเฒ่าไปไหว้พระอยู่ในห้องน้อยๆอะ
อืม
ห้องอิหยังเกาะอันต้นนั้นน่ะแหม ห้องที่เก็บเสื้อผ้า
อืม ห้องน้อยๆยายเฒ่าไปไหว้พระอยู่ในหั้น
ของยายเฒ่าของยายเฒ่ามันมีห่านเพิ่นคือหยังติเห็นเรา
จ้ะ
อือฮึ
มีห้องพระอะไรอยู่
แล้วนัดก็เคาะประตูแล้วนัดก็เห็นยายเฒ่านั่งไหว้พระอยู่จ้ะ
อืม
แล้ว นัดก็เลยไปไหว้นำยายเฒ่ายายเฒ่า ก็บอกว่า64เด้อค่ะมาไหว้พระนำ
ข้ามาไหว้พระนำ
จ้ะ
64เด้อ
จ้ะ
โอ้
แล้วฝันคือว่าฝันเห็นฮอดยายเฒ่าเช็ดตัวเช็ดหยังให้
ย
เที่ยที่สอง
เอาฝันซะสองอีก
ฝัน แบบตอนใกล้สิ
ออกก็สิแจ้งบ่มีหยัง
แม่น ใกล้สิแจ้งแล้วยาย นัดเย็นขึ้นมาย้วยย้วยเลยจ้ะ นัดก็คิดว่าอ๋อยายเฒ่ามาเช็ดตัวให้แล้วมั้งนัดเย็นเลยแล้วนัดก็เลยหาผ้า
อืม
ที่นัดเอาไปนอนนำผ้าสีขาวมาเช็ด
ผ้ายายเฒ่าผ้าสีขาว
อื
แล้วนัดก็เลย
ม
ผ้าเช็ดหน้าเพิ่น
มือตามาเบิ่งเอา คือบ่เปียกแบบนี้จ้ะ
ให้ว่าตอนค่อนสิแจ้งรู้สึกเย็น
จ้ะ
คือจั่งยายเฒ่าเช็ดตัวให้
จ้ะ
อื้อฮือ ให้ว่า ตอนที่ช่วงฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกช่วงประมาณ
4 ทุ่ม
5 ทุ่ม
แม่นบ่ว่า4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ครับ
4 ทุ่มกว่า
กว่า
ครับ 4 ทุ่มกว่าเกือบ
เนี่ย
5 ทุ่มล่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็นอนเที่ยงคืน
อืม อืม
นะครับ ยืนเบิ่งฝนนั่นล่ะ ยืนรับไอฝนอยู่เย็น นะครับ เย็น เย็นสบาย ฝน ลม ลมมาฝนสาดฝนผาไอฝนมานะครับ ช่วงนั้น คือน้องนัทฝันช่วงนั้นล่ะ ช่วงฝนตก
แม่นเพิ่นว่าซั่น
คุณยายไหว้พระก็เลยไปไหว้นำคุณยาย 64เด้อ คุณยายว่า คือบ่เป็น 74อะ
อ้าว
<laughs>
เขาเพิ่นให้64สิว่าเป็น7ได้จั่งใดเนาะ
มาซั่น
เกือบเลย เกือบเลย
บัดนี้
<laughs> ถ้า 74นี่คนไม่ถูก
64
สมมุติว่าเลขสมมุติว่าลูกเลขสามตัวใส่ตัวหยังใส่บัดน้องนัทคิดว่าบัดยายสร้างไว้บ่
โดดสักคักๆ
เอา เอา
เอาหยัง
เอา
คือลังเล
เลขเก้า
เอาเลข9คิดคือกันเลยเมื่อกี้ก็กำลังสิ
เว้าออกมา
รอให้น้องนัทเว้าก่อนผมสิเว้าทีหลังซั่นดิ
เออ
ยายบอกบ่เขาจั่งใดซั้นนี่
น้อง บ่ยายบอก64แต่ว่าน้องนัทบอกว่า
อ๋อหมายถึง
เอาเก้า
ตัวที่3สิเอาหยังใส่ดียายแอลว่า
เออ
น้องนัทได้ว่าคิดอยู่แป๊บนึงบอกว่าเอาเลข9ผมก็คิดคือกัน ก็สิเอาเลข9ใส่เป็นหยังติ
มักเลขเก้า
กำลังไหว้ พระ
กำลังไหว้พระ
กำลังไหว้พระ
เข้าไปในห้องไหว้พระ
แม่นไหว้พระ ถ้าสิเอาตัวที่3ใส่เอา9พระเป็น9เด้พระพุทธรูปนี่ น้องนัทเห็นพระพุทธรูปบ่ มีบ่อยู่ในฝัน
มีจ้ะ
กำลังไหว้พระ
ยายบ่ไหว้พระคือไผ
ยายเฒ่า
ยายเฒ่าไหว้พระน้องนัทเลยไปไหว้นำ
จ้ะ
ตัวที่3ก็เอา9นี่แล้วใส่คำว่าสั่น เอาแต่ว่าตัวที่ยายให้ก็ตัวที่ยายบอกก็คือ64
ว่าซั่นบ่
ใช่ล่ะเขียนตัวบาทนี่เขียนให้ FC เบิ่ง บ้า64นี่ สิว่าจังไดดีเนาะ เอ้าบ่ว่าจังไดดีกว่าเอาตามที่ยายบอก ยายบอก64กับ64น้องนัท บอก เอาเก้าใส่ตรงใจกับคนมีโชคเลย64 964เนาะ
เอา เตรียมเขียนคำว่าเด็กสัมผัสผีเหรอ
ฮะ
เตรียมเขียนคำว่าเด็กสัมผัสผีเหรอ
สัมผัสผีบ่เอาเด็กสัมผัสผีนำบ่เอาโอ้
อ้าว
เขียนน้องนัทซื่อๆบ่ดีต้องเอาสัมผัสผีนำเนาะ นี่ แล้วบาดนี้
เอา ผีบ่สิ
โอ้ย เขียนเลขบ่ตรงกันแท้เนาะบาดนี้เนาะ
โอ้เฮ็ดตัว
ตอนเรียนคณิตแล้วก็เขียนบ่ตรงจ้ะ
เขียนบ่ตรงกันเลย
จักเอียงซ้ายจักเอียงขวาแม่
ฝันว่ายายมาเช็ดตัวให้นัดมันฝนหัวซะบ่อีหลาได้วา
ไก่
<laughs>
งที่ตัวยายว่า
ไก่กินเลือด
นี่เอา นี่เด้อบาดนี้ ชูมเข้าไปชูมเข้าไป
ยกขึ้นอีกจักหน่อยเออ
โอเคได้อยู่ ยายทวดบอก ยายเฒ่าบอก64ตัวเดียว แต่ว่าบาทนี้ ระวังเด้อครับ6กับ9นะครับ อันนี้เป็นเลขฝันบ่แม่นเลขคำนวณเพราะฉะนั้น6กับ9อย่าลืม64กะมี94นะเขียนซะต่อมา
อืมเอาละนี่ล่ะ
994บ่
บ่แม่นจ้ะ
เอา 94 ก็ได้บ่ 99 ก็ได้ 94 อ่ะนี่ครับ 64 อย่าลืม 94 เพื่อปีนตีลังกาหาเทื่อ
ปีนเข้า
ยายเฒ่าเพิ่นบังนะครับเพื่อไว้ซื่อๆเด้อนะครับเพื่อไว้ซื่อๆตรงใจบ่ครับเจ้อุ๊
ก็
มีอยู่ในไอ้นี่บ่เลข64
ยังบ่ทันคิดอิหยังอยู่แหมตอนนี้
บ่
แม่น
บ่สิไปคิดยามใด
<laughs> ใช่แล้วติ
มันบ่ทันได้มีอิหยังอยู่ในใจอยู่นั่นแหม
บ่
ก็เลย <chuckles> ก็
ก็เลย
แต่ว่าคุณยายนี่ก็ว่ามันแม่นบ่ได้ว่าอยู่
เลยบ่อันนี้บ่แม่น
ครับ
ว่ามันแม่นบ่มันคือสิออกมาตัวนี้ได้ว่า บอกว่ายายเฒ่าว่าตัวนี้ล่ะแม่ว่าซั่นมื้อเช้า
ยายเฒ่าว่าตัวนี้แหละ
เพิ่นว่าบ่ต้องเว้าถ้าเว้าเทื่อเดียวเพิ่นว่านะเอาแต่เว้ากันนี่ล่ะ
นะครับ อืม ครับ
แต่มื้อเช้า
มันแต่เว้ากันติ
เพิ่นบ่ให้เว้าเรายังถามอันนี้เพิ่นบ่ให้เว้า
ครับโอ้แต่ว่าก็
ไปเบิ่ง
ถือว่าบ่ธรรมดาเดะขอปุ๊บได้ปั๊บ
แต่ว่าขอติ
ว่าแต่ขอ
แต่ว่างึดคือกันว่า นอนซื่อๆซุมื้อแม่นบ่ฝันถ้าขอปั๊บฝันโลด
ครับ
ก็งึดคือกัน
นี่แหละเป็นจุดที่
คือจั่งคล้ายๆคือจั่งมันจั่งใดล่ะเนาะเราก็บ่น่าเชื่อแม่นบ่
ครับ
เบิ่งก็บ่ตาเชื่อ
ตั้งแต่วันที่16มาบ่ทันฝันจักเทื่อ
บ่ทันฝันจักเทื่อ
จนเมื่อคืนนี้มาแต่งขันห้าขอ
มาแต่งหาขอ
จั่งค่อยฝัน
เดียว
นะครับ
ไป
อา <chuckles> เอาจั่งใดก็ให้มาตัวนี้เนาะน้องนัทเนาะ หวังว่า คุณยายทวด น่าสิไอ้นั่นอยู่ดอกงวดนี้นะครับ จั่งใดก็ลองไปพิจารณา
ขอว่า ขอสองตัวท้ายเด้อยายเฒ่าเพิ่นก็เว้าจั่งซี้อยู่เมื่อคืนนี้เพิ่น
ครับ ขอเป็น 2ตัวท้ายอาจสิเป็น ล่างหรือเป็นบนก็บ่รู้คือกัน
แม่นอยู่
นะครับ
เราก็บ่รู้เนาะ
งวดนั้น 79นี่ออกล่างเนาะงวด60ก็ออกล่างคือกัน
แม่นตารางเนาะแต่ว่า
ครับ งวดนี้64
บนเพิ่นเอาไปอยู่
สิเป็นบนหรือเป็นล่างก็บ่รู้คือกัน
บนไปอยู่กลางแม่นบ่ <laughs> อยู่กลาง
ครับ ไปบนไปอยู่กลางซะ
แต่ซื้อหน้าซื้อหลัง
เอาจั่งใดก็ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายหาเทื่อยายเฒ่ามาเน้นมาย้ำให้นะครับ
ซ้ำตอนสุดท้าย
แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วยายสิมารอบเดียว แต่ว่าพอฝันรอบโค้งสุดท้ายนี่จะฝันเป็นอย่างอื่นมากกว่า
แม่น
คืออย่างงวดงูเข้าเรือน3ตัวแม่นบ่
จ้ะ
งวดนั้น FC 93เอ้แอดว่าซั่น ผู้เพิ่นตีถูกก็ถูกคือกัน
อ๋อ
งวดวงหนึ่งนี่ก็ฝันโค้งสุดท้ายก็บ้านเลขที่คุณยาย54แต่ว่ามันเพิ่นออก504ซะ นะครับรอบนี้64คือสิเอาตัวอื่นใส่อีกก็บ่จักคือกันแต่ว่าน้องนัทว่าเอาเก้าใส่
ก็เป็นไปจั่งซั้นเนาะ
<laughs> คือบ่
คือจ้ะ
คือ <laughs> อ่ะโอเคครับผมขอบคุณคุณยายแอ๋วกับน้องนัทหลายๆขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ